สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ เจอกันอีกเช่นเคยทาง YouTube Channel 16895 ตัวเลขพารวยนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยกันแล้วกัน สมาชิกใหม่ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนติ้ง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 นะครับมีคลิปใหม่ๆก็จะได้รับรู้ทันท่วงทีนะครับ ก่อนอื่นฝากคำเตือนสักนิดนึงเป็นเพียงการคำนวณสถิติย้อนหลัง ไม่มีผลต่อการออกรางวัลงวดต่อไปนะครับจงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไม่สนับสนุน ให้นำไปใช้ในทางที่ผิดนะครับชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยกันแล้วกันเนาะ วันนี้มาชมต่อกันเลยสำหรับสูตรหลักหน่วยบน นะครับเทียบชน นะครับ4สูตรเหมือนเดิมเพิ่มเติมบวกไป1ก็เป็น5นะครับสำหรับสูตรหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ถึงคิวสูตรหลักหน่วยแล้วนะ สูตรหลักหน่วยใช้4สูตรระยะยาวสูตรแรก62งวด ตัวเลข7ตัวนะสูตรมาตรฐานเลย แล้วก็สูตรที่2ก็6ตัวสูตรที่3 6ตัวสูตรที่4นี้ใช้แค่5ตัวนะ ดูซิว่าจะมาตามที่เราวิเคราะห์ไหม นะครับ สูตรที่5ก็5ตัวเหมือนเดิมนะครับ ระยะแต่ว่าสูตรที่4นี่เขาเดินยาวกว่าก็เลยนำเป็นสูตรมาตรฐานนะ9125 9123578 91236 7 8012545 80125เมื่อเทียบแล้ว หลักหน่วยเทียบชน4สูตรก่อนแล้วกันนะครับ หลายคนบอกทำไมไม่นำมา ทั้ง5สูตรเลยนะครับ จริงๆแอดว่าจะนำมาทั้ง5สูตรแต่ว่า ลองแยกเป็นสูตรมาตรฐานก่อนเพราะว่าสูตรที่5นั้น เขาเดิน ประมาณแค่ 20-30 งวดประมาณนี้ยังสูตรระยะกลางๆอยู่ยังไม่ถึงมาตรฐาน ก็เลยนำแค่ สูตรที่จะนำไปเป็นมาตรฐานก็คือ40งวดขึ้นไปนะครับ ประมาณนี้เนาะ แต่ก็ไม่ได้การันตีว่า40งวดขึ้นไปนี่จะไม่พลาดนะ สูตรมันต่อให้เดินเป็น100งวดนะครับเขาก็พลาดได้ถึงเวลาเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาทาง นำตัวเลขมาวิเคราะห์นะครับ จะมาหรือไม่มาก็อยู่ที่การวิเคราะห์ของเรานั่นแหละนะ นำไปใช้งานบางคนก็เลือกสูตรที่เข้าไปบางคนก็เลือกสูตรที่ผิดไปนั้นก็อยู่ที่ดวงบางทีก็อยู่ที่ดวงของใครของเราเนาะ มาดู4สูตรเทียบชนจะเห็นได้ว่าชนที่1กับ2นะครับชนที่1กับ2ทั้งหมด4สูตร1ชน4สูตร2ชน4สูตรนะ ส่วน5กับ8ชน3สูตรนะครับ5กับ8 ดอกจันไปตรงนี้สูตรหลักหน่วยนี้จะน้อยกว่า ดีหน่อย ชนน้อยกว่าหลักร้อยกับหลักสิบเนาะ แค่4ตัว นะครับ ก็น่าสนใจหลักหน่วย วันนี้ไม่น่าพลาดเช่นเคยงวดที่แล้วก็พลาดแค่หลักสิบเท่านั้นเองเนาะ ที่นำมาชน ทีนี้ก็ มาดูสูตรที่5นะครับ สูตรที่5มี3 4 6 7 8ตรงนี้ ไม่มี1ไม่มี2ไม่มี5มีแต่8มีแต่8เพราะฉะนั้น ตัวที่เด่น ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย จะชนอยู่ที่8ชนอยู่ที่2ชนที่1ก็ถือว่า3ตัว นะครับ ถือว่าคัดเลข5ออกไป เป็นตัวรอง ตัวนี้ถึงแม้ตัวเล็กเนี่ยแต่เขาเด่นเท่ากันนะถ้าใช้5สูตรเพราะว่า ถ้าใช้4สูตรมาตรฐานเขาจะชน1กับ2แต่ถ้าใช้ สูตรที่5มาเพิ่มเนี่ย เลข8เนี่ย เขาจะเด่นเพิ่มมาเท่ากับ1กับ2เลยนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ อย่าคิดว่า1กับ2เด่นกว่านะครับ8ก็เท่ากันนะเพียงแต่ว่าไอ้ก็ทำตาม แนวทางเท่านั้นเองนะ ความเด่นเขาเท่ากันแหละนะครับเมื่อเทียบกับ5สูตรนะครับ เนี่ยเห็นไหม5ชนแค่3สูตร บวกไม่มีบวกแต่ว่าเลข8บวกมา1ก็เป็น4เท่ากับ1กับ2ก็ประมาณนี้สำหรับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยพิเศษก็คือคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงแอดจะนำ ผลสรุป3ตัวบนวิเคราะห์ รวม110หน่วยบน มาไว้ในคลิปนี้นะครับ ก็ใครพลาดคลิปนี้ก็คงต้องกลับย้อนกลับไปดูละนะครับ เมื่อสักครู่เนี่ย เราวิเคราะห์ไป หลักร้อยนะครับหลักร้อย ก็ชนอยู่แค่2ตัวนะ ชนแค่2ตัว หลักร้อยนะ ใช่ไหม เดี๋ยวแอดดูก่อนนะ หลักร้อยก็2ตัวที่ เด่นๆ1กับ4เนาะ แต่ว่า มันก็เป็นไปได้หมดว่า ตัวเด่นสุดๆเนี่ยอาจจะไม่มาแล้วก็ลองวิเคราะห์อะไรแอดแต้มสีให้เฉยๆว่ามันชนประมาณไหนเนาะ ส่วนหลัก10เนี่ย หลัก10ชนที่4 8แล้วก็5เนาะ เมื่อสักครู่4 8แล้วก็5แล้วก็หลักหน่วยในชน1 2 8 ที่ชนเท่าๆกันนะ เพราะฉะนั้นก็ ให้ดูเฉพาะ10หน่วยนะครับว่า ตัวที่น่าสนใจ ให้ดูเฉพาะ10หน่วยก่อนนะครับ แล้วก็ หลักร้อยเราค่อยหาตัว สูตรแต้มมาเทียบอีกทีนึงแล้วก็เด่นบนจับชุด นะครับก็จะได้3ตัวบนที่ แล้วก็หลักร้อยมาเทียบอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัวที่เด่นสุดก็คือ เนี่ย41 42 81 82นะ ตรงนี้ อันนี้คือชน แต่ว่า ความเด่นของ5กับ8เนี่ย ความเด่นของ5กับ8นะ มันจะเท่ากับ41 42 81 82เลย เห็นไหม แล้วก็ ไอตัวนี้ก็เป็นตัวกลับก็เลย วงไว้ให้เฉยๆ แต่ว่าตัวที่88นี่ก็มันก็เป็นไปได้ นะ48ด้วยนะ48ด้วยนะ เนี่ย4 41 42 48 81 82 88เห็นไหม แล้วก็51 51 52เนี่ย51 52แล้วก็58เพราะฉะนั้นตัวที่น่าสนใจก็คือเนี่ย ถ้าวิเคราะห์ กว้างๆก่อนเนี่ย48 41 42 81 82แล้วก็48 88แล้วก็51 52แล้วก็58นะครับ ก็วิเคราะห์ให้ประมาณนี้นะวิเคราะห์ให้ประมาณนี้ก่อน นะครับส่วน3ตัวบน เวลาจะไม่พอนะครับให้ดูคร่าวๆก่อน3ตัวบนนี้เทียบจากไหนเดี๋ยวดูคลิปหน้านะครับเดี๋ยวดูคลิปหน้าจะมาวิเคราะห์ให้ที่จับไว้ตรงนี้นะ จับไว้ตรงนี้ เดี๋ยวดูกันนะครับแต่ให้ดูคร่าวๆกันก่อน ว่าทำไมถึงมีตัวเลขพวกนี้มานะครับ ก็ คลิปนี้ก็ให้ดู2ตัวบน นะครับ กันก่อนว่าตัวเลขมีกี่ชุด1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ชุด 9ชุด นะ ที่เด่นๆสำหรับ10หลัก2ตัวบนตรงๆนะ ก็ให้ดูประมาณนี้ก่อนนะครับวันนี้ก็ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ